เอาครับกุ๊กอิดวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear Fishing Gear เทปนี้ก็สนับสนุนโดย Rigger นะครับบริษัท Rigger วันนี้เอาคัน ATTACKER Sea Hunter มาใช้งานนะครับ เป็นคัน light jigging คันรุ่นนี้ก็จะมีจุดเด่นที่เป็นสีฟ้า นะครับ แล้วก็นี่ด้ามจริงๆเป็นพุดเดิ้ลอันนี้ผมเอากันรอยมาใส่ไว้นะครับ ด้ามเป็นพุดเดิ้ล นะฮะก็คันรุ่นนี้จะมีทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับแล้วก็จะมีเป็นสอง weight นะครับผมขึ้นดูตรงนี้แล้วกันเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับถึง หนึ่งจุดห้า นะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็น weight พี อี หนึ่ง หนึ่งถึงสามเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ดูที่โปสเตอร์ที่ขึ้นให้ดูก็แล้วกัน นะครับแล้ววันนี้ก็เอาเป็นคัน bait มา jig นะครับคันรุ่นนี้เป็นคันสองท่อนต่อโคนนะครับบอกก่อนเลย นะฮะก็การเด้งดีดของคันเนี่ยถือว่า ทำได้ดีผมใช้งานหลายครั้งแล้ว นะครับพยายามจะเอามารีวิวให้ดูกันแล้วหลายครั้งเพราะว่าเปลี่ยนการใช้งานกันไปเรื่อยวันนี้ใช้เหยื่อ jig หกสิบกรัม นะครับน้ำลึกก็ประมาณสัก ยี่สิบเมตรได้นะครับแล้วก็ ใช้สายวันนี้ใช้สาย พี อี หนึ่งจุดห้า เอง นะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่าจะโดนปลาอะไรแล้วก็ action เวลาโดนปลาชนิดนั้นเป็นยังไงนะครับ เด้งดีครับไป เฮ้ยเอาแล้วครับโดนแล้วนี่ Sea Hunter นะครับคันนี้สีฟ้าๆอย่างนี้ ไม่รู้ปลาอะไรครับโดนแล้ว วันนี้ก็หลอกล่อได้สำเร็จนะครับแล้วก็ ดู action คันกันหน่อยเป็นยังไงเห็นไหมฮะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยนี่กุศลาดด้วย โอ้โห กุศลาดนี่ โอ้โหโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ Sea Hunter อ่ะเดี๋ยว เอาให้ดูชัดๆ นะครับคนยิ้ม gripper หน่อยฮะ โหนี่ Boga Grip ด้วยนะลำนี้ทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมครับกุศลาดลายสวยๆแบบนี้นะครับ กับคันนี่นะครับ Sea Hunter นี่นะครับ จะเห็นไม่ชัด จะวางจะวางตรงนั้นก็เดี๋ยวกลัวจะ นี่เห็นไหมฮะ อ่ะผมก็จะชัดนะครับสำหรับสลาดตัวนี้นะครับ ไซส์ก็สวยเลยนะครับกับคันนี่นะครับ Sea Hunter เห็นไหมครับ ก็เป็นคันจากค่าย Rigger นะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับสำหรับกุศลกุศลตัวนี้หายากนะเขาบอกหายากนะแต่จริงถามว่ายากเปล่าเนี่ยยากอะพล
ไม่ยากครับ
ไม่ยากอะนะแต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะทำไปเล่นไป ก็ยังมีคนไม่ได้อยู่นะก็ยังไม่ยาก
ไปไปขิงกันแล้ว โดน
โอเค นะกุศลาดครับเรือไต่พลครับ เอาแล้วครับโดนอีกแล้วโอ้ย Sea Hunter นะครับ วันนี้เอามา jig บนเรือไต่พลนี่เห็นไต่พลไหมเนี่ยยืนเขย่าอยู่เนี่ย แล้วมีวันนี้มีน้องๆมาด้วยอีกสองคนเห็นไหมครับ นี่ดูรอยเลยโอ้โหปลาเก๋า นี่นะฮะ อันนี้เขาเรียกเก๋าอะไรนะพล ให้ความรู้เพื่อนหน่อยครับ
เก๋าดอกหมาก
เก๋าดอกหมากใช่ไหมบางคนก็เรียกพริกไทยป่ะอันนี้หรือไม่ใช่ ดอกหมากนะ นี่ฮะ เก๋าเก๋เก๋นี่ของเก๋นะเนี่ย แต่แต่ขึ้นมาก็เอานะ นี่ฮะ อ้าวเป็นไงครับวันนี้เห็นกันแล้วนะครับว่าโดนปลาอะไรกันไปนะครับก็คงไม่ต้องบอกแล้วฮะ ก็อย่างว่าแหละครับวันนี้มาถึงแสมสารมาบนเรือไต่พลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไต่พลตรงนี้ไว้ นะครับผมลงจริงๆแล้วลงที่พลานะครับแต่ว่าวิ่งกันมาแสมสารนี่เลยนะครับน้ำลึกที่ตกกันลึกที่สุดวันนี้ก็มีถึง เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรเลยทีเดียว นะครับ ก็ก็บอกเลยว่าคันรุ่นเนี้ยเด้งดีแล้วก็ power lift ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับตกพวกปลากองแบบนี้นี่ ถือว่าถูกงานด้วยวันนี้ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นเวท พี อี อ่า พี อี หนึ่ง หนึ่งถึงสามนะครับ ก็ใครสนใจคันรุ่นนี้ก็ไปหาซื้อมาใช้กันนะครับราคาประหยัด ขึ้นราคาให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกัน นะฮะหาไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวสั่งให้ สำหรับวันนี้ก็ เนี่ยนะฮะบรรยากาศขมุกขมัวแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะฮะ ยังไงถ้า ถูกใจก็อย่าลืมนะร้านค้าเนี่ยตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยมีหมดอยู่แล้วนะครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาในอย่างไรติดตามชมได้ใน เพจของฮุกอิทนะครับอย่าลืมไป subscribe ใน YouTube อย่าลืมไปให้กำลังใจกันใน TikTok ด้วย ครับ วันนี้ก่อนที่จะลาไปก็ขอบคุณบริษัท Rigger อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลาไปด้วยตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ